สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ นี่ค่ะ ส้มตำยั่วๆค่ะ อากาศร้อนๆมานั่งกินตอนเย็นนะคะ ยามเย็น ดูสิคะพิตตี้เดินชมทุ่งยามเย็นนะคะ ยามเย็นมีลมหน่อยๆนะคะ ทุกท่าน ยามเย็นมีลมโชยหน่อยๆนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ บรรยากาศเบียร์เบญจาก็มากินข้าวมื้อเย็นนะคะ กินข้าวมื้อเย็นกับส้มตำนะคะ แล้วก็โครงไก่ย่างนะคะเขาเรียกอะไร กระดูกไก่ย่างใช่ไหมคะ มาค่ะ มานั่งกินกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมืด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์เบญจานะคะ วันนี้ก็มากินส้มตำค่ะ ส้มตำยั่วๆเลยตำกุ้งสดนะคะ มากินกับโครงไก่ย่างนะคะ เนี่ยซี่โครงไก่ย่างนะคะ นะคะเพื่อนนี่จ้าอร่อยยั่วๆค่ะ แซ่บเลยนะคะ วันนี้ร้อนโหแมงวันก็ยังไม่ยอมกลับบ้านนอนอีกนะคะ แมงวันบ้านนอกอะตัวเบลเลอร์เบลล่าเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆกุ้งสดค่ะ กระดูกไก่ เนื้อเต็มเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ ไข่หลัง โครงไก่ เด็ด อืมเพื่อนๆคะ วันนี้เบียร์เบญจาก็มานั่งแซบอยู่ปลายทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆกับเบียร์เบญจานะคะนี่ค่ะส้มตำ ก็กินไปได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะโอ้พิตตี้ทำน้ำหก มากับพิตตี้ค่ะแล้วลูกสมุนอีกหลายคนนะอีกหลายตัวนะคะ มาค่ะมาทานส้มตำกับเบียร์เบญจาแต่เบียร์เบญจาก็กินได้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกท่าน โอ้ทุลักทุเลนะคะแซ่บๆค่ะมุมกล้องก็มืดเหลือเกิน ท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เห็นอรรถรสในการกินพอสมควรนะคะเดี๋ยวเบียร์เบญจาหมุนให้ได้หลักได้เกณฑ์ก่อนนะคะทุกท่านมาค่ะมาแซ่บกันต่อหลังจากที่มีคนมาขัดจังหวะในการกินนะคะมาตะโกนเรียกตะโกนถามอยู่นั่นแหละว่าทำอะไรทำอะไรเขาก็เห็นอยู่นะคะว่าเราแต่บ้านนอกเนาะชนบท เรามานั่งกินอย่างนี้บริเวณ อันนี้ ร้อนค่ะใส่เสื้อกล้ามขออภัยนะคะที่แต่งตัวไม่สุภาพคือร้อนจริงๆค่ะ บ้านนอกเราเนาะ ทานต่อค่ะ อืม ส้มตำก็แซ่บ ไก่ก็แซ่บ แทะไก่กันค่ะตะวันก็เริ่มมืดลงมืดลงนะคะทุกท่าน อย่าหลอนนะ <laughs> อย่าหลอนกับเบียร์เบญจานะคะ เบียร์เบญจากินไก่สุกนะคะทุกท่าน จะมากลางวันก็ไม่ได้ร้อนแดด อืม การกินครั้งนี้ก็มีลูกสมุนมารอนะคะ ต้องเดินไปไกลๆค่ะไม่งั้นก็นั่งน้ำลายไหลอยู่ตรงเนี้ย แซ่บจริงๆนะคะ เนื้อก็มีขายค่ะ แต่เบียร์เบญจาไม่กินเบียร์เบญจาชอบแทะกระดูกอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ เนื้อเหมือนจะแข็งนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อติดกระดูกเงี้ยมันจะดูนิ่มๆนะคะแม้กระทั่งเย็นแล้วมันก็ยังนิ่มนะทุกท่านเพื่อนเพื่อน เนี่ย อืม ดูเถอะ มีลูกสมุนมารอกินด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวไปก็จะกินส้มตำ ขอสองคำค่ะก็จะจบคลิปละ นี่ กุ้งสดยั่วๆค่ะ ผักข่างามๆเลยค่ะ ผักข่าผักชะอมเนี่ยค่ะ แมงวันก็ไม่กลับบ้านนอนสักทีนะคะเพื่อนๆมานั่งเฝ้าเบียร์เบญจากินอยู่นั่นแหละ อืม อืม สองคำจริงๆค่ะ แซ่บจริงๆ อืม กุ้งค่ะ คำสุดท้ายเลยนะคะ คลิปนี้ โอ้โห หมาห้อมล้อมเลยค่ะ คลิปนี้เบียร์เบญจาก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวเบียร์เบญจาจะไปกินต่อนะคะ ตอนนี้ต้องขอลาค่ะ ทั้งแมงวันทั้งหมาลุมล้อมเบียร์เบญจาเลยค่ะ ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ชม ไม่ใช่ป่าเขาเดี๋ยวธรรมชาติท้องทุ่งนาค่ะ คลิปนี้เบียร์เบญจาก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามเบียร์เบญจาด้วยนะคะ